วันนี้นะคะก็ได้ไปเก็บ ลูกหว้านะคะ ที่ทำงานนะคะ ลูกหว้าหล่นเต็มไปหมดเลยค่ะ เสียน่าเสียดายมาก มันเยอะมากค่ะ ก็เลย จะเอามาเก็บไว้กินนานๆค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ เราจะวางด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะ เลือกลูกที่มัน สมบูรณ์ที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาไปใส่ไว้ในช่องฟิตนะคะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ห้าเดือนผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะลองเอามาดูนะคะว่า ลูกหว้าของเรานะ เป็นยังไงนะคะ กินได้ไหมนะคะ เราก็จะกินชั้นแรกก่อนนะคะ ว้าว เปิดดูนะคะ ยังอยู่สภาพเดิมค่ะ โอ้นะคะ มันก็จะ แข็งๆหน่อยนะคะ ดูค่ะ มีลักษณะเหมือนเดิมเลย เราก็จะเอาไป ล้างก่อนนะคะ เราจะกินชั้นแรกก่อนค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปไว้ในช่องฟิตเหมือนเดิมค่ะ ชั้นแรกนี่ก็เยอะเลยนะคะ เก็บไว้ค่ะ ไปฟิตไว้เหมือนเดิมนะคะ กินได้ตลอดปีค่ะ มาเลยค่ะ ดูลักษณะ ลูกหว้านะคะ นางจะเหมือนเดิมเลยค่ะ สมบูรณ์ทุกประการค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ล้างเราขึ้นจากน้ำเลยนะคะ ลูกนี้ยิ่งสมบูรณ์มากเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่หล่นจาก ขวนมัน ว้าว ดีทุกลูกค่ะ ว้าว เรียบร้อยนะคะ ชิมดูรสชาติก่อนค่ะ แซ่บเหมือนเดิมค่ะ